จากตัวแม่สายมูช่วงนี้ชวนคุณสองคน
ค่ะ
และคุณผู้ชมพนมมือขึ้นมาแล้วกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุอนุโมทา
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะ
เพราะว่าจะพาคุณสองคนและคุณผู้
ไปไหนคะ
อืม
ชมไปรับบุญกับบอสโจคุณผู้ชม
อา
ค่ะอืม
ค่ะนี่ บอสโจและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้เขายกคณะไปทำบุญทอดผ้าป่ากันที่จังหวัดมหาสารคามเมื่อวานนี้ค่ะบอสโจพร้อมด้วยนักร้องลูกทุ่งสาวหมอลำน้องอุ๋งอิงและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำเงินมาลัยน้ำใจแล้วก็ทิปที่เจ้าตัวรวมไปถึงทีมงานได้จากหน้าเวทีเนี่ย
ค่ะ
ไปมอบให้กับทางวัดชัยประสิทธิ์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเพื่อที่จะนำไปใช้ในการสร้างหอไตรถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยนำเงินที่คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาร่วมบุญในครั้งนี้นะคะเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นคุณผู้ชมฟังดีๆนะ 549,465 บาท67 สตางค์อ่ะเราทวนตัวเลขให้ฟังอีกครั้ง
อืม 6556
549,465.67 นี่คือยอดที่คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมบริจาคบุญในครั้งนี้ถือว่าเยอะนะคะเพราะว่าเกินครึ่งล้าน
อืม
เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความอิ่มบุญแล้วก็มีความสุขกันอย่างมากค่ะชาวบ้านที่เดินทางมาทำบุญในครั้งนี้เนี่ยพากันมาขอร่วมถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิงด้วยความชื่นชอบแล้วก็เป็น FC น้องอุ๋งอิงกันมานานนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศก็คึกคักม่วนซื่นนี่เต้นโจ๊ะโจ๊ะกันเลยนะคุณผู้ชมนะ
นี่ไงนี่ไงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเออ
อ่ะยังอยู่กันที่งานบุญค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่จะพากันไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดจากมหาสารคามไปต่อร้อยเอ็ดค่ะไปทำบุญทอดผ้าป่าเหมือนกันกับนักร้องลูกทุ่งสาวเวียง นฤมลของเราค่ะ
อ๋อนี่น้องเวียง
นี่ที่ขอพักงานคอนเสิร์ตก่อน
อืม
กลับไปที่บ้านเกิดจังหวัดร้อยเอ็ดจัดงานผ้าป่าคืนบ้านเกิด
ค่ะ
ด้วยการนำเอาเงินส่วนตัวของตัวเองเนี่ยรวมไปถึงเงินมาลัยน้ำใจหน้าเวทีที่แฟนๆมอบให้มามอบให้กับทางวัดบ้านเหล่าตำแยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อืมโอ
งานบุญนี้นะสาวเวียงเขายังได้มีการจัดงานสอยดาวคุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อสัก
้ น่ารัก
ค่ะ
ครู่นี้
เนาะบรรยากาศคึกคักเลยอ่ะอืม
ใช่ค่ะโดยสาวเวียงเนี่ยเป็นคนนำเอาสิ่งของต่างๆมาให้ชาวบ้านได้สอยดาว
ค่ะ
เพื่อที่จะนำเงินเนี่ยไปร่วมสมทบทุนพระป่าอีกด้วย
โอ
คือ้ได้บุญทบเข้าไปอีกคุณผู้ชมค่ะ
ทำบุญต่อ อืม
นอกจากนี้ค่ะเขายังมอบความม่วนซื่นผ่านเสียงเพลงด้วยการจ้างรถแห่มามอบความสุขแบบโจ๊ะโจ๊ะ
โอ้สาดน้ำกันด้วย
นี่
งานใหญ่
เนาะเออ
เขาเต้นรำวงกันแบบสนุกสนานเลยนะคุณผู้ชมค่ะและทีมงานในวงก็ได้สนุกร่วมกันด้วยหลังจากที่ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเขา
ค่ะ
อืม
รับงานแน่นๆยังไม่ได้พักเลยนอกจากนี้ก็ยังเป็นการจัดงานวันสงกรานต์เนี่ยเป็นงานวันไหลให้กับทีมงานได้สนุกสนานกันอีกด้วยนะคะโอ้โหบรรยากาศนี้อบอุ่นสนุกสนานเต็มไปด้วยรอยยิ้มความสุขแล้วก็ได้บุญกันอีกด้วย
ค่ะ อืม ใช่ อืม
ใช่
ค่ะ
ร้อนแค่ไหนแต่ก็ชุ่มฉ่ำจริงๆไป
อ่ะกู
ใช่ค่ะ
ด้วยความสุขนะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ค่ะ
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ